สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้มาดูคำผุนร่วมมิตรนะครับ ตั้งเวที วันนี้ในเขตอำเภอราษีไศลนะครับ มีหมอลำสองคณะเลย อย่างเช่นวันนี้ก็คำผุนร่วมมิตรนะครับ อยู่ที่วัดบ้านไผ่ อำเภอราษีไศลนะครับ อีกคณะหนึ่งก็จะเป็นอยู่ที่บ้านเพียมาศนะครับ คุณผู้ชมครับ รัตนสินนะครับที่นั่น ที่นี่คือคำผุนร่วมมิตรนะครับ คุณผู้ชม กำลังตั้งเวทีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศของการตั้งเวทีกันครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีหมอลำคำผุนร่วมมิตรนะครับ อยู่ที่วัดบ้านไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ มีรถบรรทุกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ที่ผมเห็นอยู่นี่แปดคันเลยนะครับ คำผุนร่วมมิตรนะครับ กำลังตั้งเวทีนะครับ วันนี้หมอลำนะครับ คำผุนร่วมมิตรนะครับ แสดงที่วัดบ้านไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ ค่ำคืนนี้เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า หมอลำคำผุนร่วมมิตรนั้น ผลงานจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะได้รู้กันนะครับ นี่เป็นบรรยากาศของการตั้งเวทีนะครับ หมอลำคำผุนร่วมมิตรครับ วัดบ้านไผ่ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับ